สวัสดีครับ ช่อง APPVIEW.P ครับ ก็กลับมากับเกม Tomorrow กันครับผม วันนี้ก็ผมจะมา เอ่อ เล่น รีวิวเกมเอ่อ Tomorrow นะครับ เป็น แรงเก้าครับ ตอนนี้ผมไปที่แรงเก้าแล้ว แล้วก็ เกมนี้ก็มีการอัปเดตครับ อัปเดตขึ้นมาแล้วว่า ข้อความที่ว่าภารกิจครั้งที่แล้วที่คลิปก่อนหน้าที่ผมแจ้งไว้ว่าไม่สามารถผ่านได้ตอนนี้ เป็นข้อความภาษาอังกฤษข้างบนที่หายไปแล้วครับ เป็นที่คำว่า เอ่อให้ rain catcher ที่ว่าให้ทำตัวรองน้ำฝนนะครับผม ตอนนี้หายไปแล้วก็ไม่มีอะไร ตอนนี้ก็ หาอุปกรณ์อะไรต่างๆเพื่อจะมาประกอบ ตามภารกิจที่ว่าของเกมที่ให้ไว้นะครับผม ก็เดี๋ยว ไปไปดูกันครับว่ายังไง ก็เริ่มไปแล้วครับ ก็คือเข้าไปหา อันนี้มาอีกแมปแผนที่หนึ่งนะครับผม ก็ตอนนี้กำลังหาของอยู่ครับ เก็บของไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เหมือนมีเสียง นั่นครับ มีหมูป่าเข้ามาครับ ต้อง ปาดเข้าไป ต้องมีฆ่ามาก่อน เอาเนื้อ เนี่ยครับ ได้เนื้อมาแล้ว มาอีกตัวแล้วครับ ป้าบ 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 ต้องฟันให้โดนครับ ฟันไม่โดนก็เดี๋ยวโดนขวิด เนี่ยครับ ก็มีเนื้อ มีหนัง มีเสื้อหนังไว้ทำเสื้อหนัง ผมไม่แน่ใจว่ายัง ยังไม่เห็นว่าต้องทำอะไรเสื้อหนังเลยฮะ ก็เดี๋ยวตารางกระเป๋าใกล้เต็มแล้วต้องเคลียร์ออกครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราไปหาของก่อนประทังชีวิต พวกน้ำอะไรสำคัญ สไปซ์นี่ก็โอเคครับ สไปซ์กระป๋อง ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมนี้ก็มาคุยกันได้นะครับ ว่าไปถึงไหนกันแล้ว อันนี้ผมอยู่แรงเก้าแล้วครับ นะครับ ก็ไม่มี ก็ลองดูครับผม ถ้าใครไม่รู้ว่าไม่เข้าใจวิธีการเล่นก็สอบถามกันได้ครับ ที่ท้ายคลิป นะครับ ไปหาของกันต่อครับ ไปหาเก็บของสมุนไพรต่างๆ หา ต้องไปหาสิ่งของเพื่อจะทำภารกิจตามที่ตัวเกมให้มานะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังหาของอยู่ นะครับ วิ่งไปครับ วิ่งไปหาของกัน ตามแผนที่นะครับ ดูสมุนไพรดูอะไรต่าง นี่ก็ต้องเก็บ ไฟเบอร์ครับ ห้าไฟเบอร์ ตารางก็ดูไปครับ แล้วมีน้ำ ค่อยๆเสียเหงื่อไปก็จะลดตามไปด้วยครับ ตามที่เราเล่น ค่อยๆเก็บไปครับ หาเก็บไป เอาที่จำเป็นครับ ตอนนี้ต้องการเห็ด ต้องการเบอร์รี่ครับ ดูแผนที่แล้วก็ไปตามบ้านเก็บของพวกนี้ครับผม ตอนนี้ผมอยู่เลเวลเก้าแล้วครับ เป็นแรงเก้า เนี่ยครับ เจอบ้านแล้วครับ น่าครับหมูครับ หมูป่ามา ป้าบ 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 โอ้ย ตายเลยครับ ไม่ได้ดูเลือดครับ ลืมดูเลือด เลือดน้อยครับ ตายเลย ก็เสีย เสียเห็ดไปครับ ที่เก็บมา เวลาเรา ถ้าเรา ตายเล่นเกมโอเวอร์เนี่ยครับ ก็จะโดนลิฟสิ่งของหนึ่งสิ่งครับ แล้วแต่ว่าเกมจะลิฟอะไรไป ก็อย่าง สองสิ่งครับ ไม่ได้หนึ่งสิ่ง ก็คือจะมีฟ้าผ่า กับตัวเห็ด เห็ดสมุนไพรครับผมที่ลิฟหายไป ก็ต้องเริ่มใหม่ครับ นี่ครับมาเริ่มใหม่ ก็เริ่มใหม่ก็ถือโอกาสเข้าไปเก็บของเลยแล้วกันครับผม ก็ดูคอยดูตารางไว้ครับว่าเลือดเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างนี้น้ำ มีน้ำมีหิวครับ เมื่อกี้ผมก็ลืมดูว่าเลือดมันเหลือน้อยไปสู้กับหมูหมูฟิตเอา นะครับ เดี๋ยวทำเนื้อครับ มาทำเนื้อ ส่วนประกอบก็เป็นเนื้อ เนื้อแล้วก็มีกระมีท่อนไม้ครับ เพื่อจะเผา แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บปล่อยมัน เอ่อตั้งไว้ครับ เดี๋ยวมันจะทำของมันเอง ทำออโต้ไปเรื่อยๆ แล้วเราค่อยไปค่อยไปเก็บเอา เนี่ยครับ สิ่งของนี้ก็ต้องเก็บ เก็บ เก็บไว้ครับ เก็บ เอาที่ไม่ใช้ครับ เก็บเพื่อให้พื้นที่ว่างแล้วเราก็ต้องไปหาสิ่งของในป่ากันในป่าต่อ อันนี้ก็ต้องพยายามเคลียร์ครับ อันไหนไม่จำเป็นขยงขยะทิ้งให้หมดครับผม พื้นที่มันจะเต็ม ติดอีกอย่างก็คือตรงกล่องครับ บล็อกกล่องผมไม่แน่ใจว่ามันเขาจะ สามารถสร้างเพิ่มได้ สร้างเพิ่มได้แต่ไม่รู้เอามาตั้งไม่ได้ครับ เพราะว่าของเดิมมันจะมีสองกล่องเนี่ยครับผม สองกล่องที่เก็บ สร้างเพิ่มผมสร้างเพิ่มไว้ แต่ว่ามันไม่สามารถดึงออกมา วางข้างนอกได้ ไม่รู้ว่ายังไงครับผม เดี๋ยวต้องต้องดูไปครับ อันนี้ครับ อันนี้ภารกิจที่ครับต้องทำให้เสร็จ มันจะมีกรอบร่างเล็กๆนะครับ ตามจำนวน ตอนนี้ก็ขาด หลายอย่างครับ กาวก็อย่างนี้ครับ เดี๋ยวไปเก็บเนื้อครับเนี่ยครับ เนื้อ ก็เก็บเพิ่มไปครับ มันจะก็จะเผาไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรอก็ได้ครับ เผาทิ้งไว้เลยแล้วค่อยมาเก็บทีหลัง จะเป็นเนื้อสำหรับแก้หิวครับ นี่ครับ อันนี้เป็น เป็นถังน้ำมันนะครับ อันนี้กล่องครับ อุปกรณ์ก็คือตามข้างล่างนี้ตามจำนวน ต้องเก็บให้หาให้เจอ แล้วก็มาถึงมาจะมาทำส่วนผสมได้ ส่วนบ้านผมยังไม่ได้ทำเลยครับ ก็ ยังหาของอยู่ยังไม่ได้ทำบ้านเลยครับ เนี่ยครับ ก็เก็บเนื้อไปอย่างที่บอกไปครับ นะครับเบอร์รี่ก็กินได้ครับเบอร์รี่ก็คือจะเพิ่ม เพิ่มน้ำครับน้ำสีฟ้าขีดสีฟ้าครับ แล้วก็เพิ่มให้หายหิวนิดหน่อยครับก็คือประทังได้ครับ นะครับมาเก็บของครับเนี่ยครับเก็บเนื้อ เนื้อย่างก็ใช้ เวลาเข้าไปในป่าแล้วก็สามารถกดเข้าไปกินต้องต้องมีครับเพราะว่าความหิวจะเกิดขึ้นแล้วก็ ถ้าเราไม่ทำสำรองไว้เดี๋ยว เลือดมันก็จะลดไปเรื่อยๆครับ อันนี้ต้องสร้างครับนี่ขาดกาวครับ เป็นชุด ชุดที่ทำจากไม้ผมได้มาส่วนส่วนศีรษะมาแล้วส่วนหัวครับจะเป็นหมวกที่ทำจากไม้ มันจะมีเสื้อมีกางเกงอะไรพวกนี้ครับผมที่ทำจากไม้ อันนี้ขาดกาวต้องไปหากาวในในอีกแผนที่อีกแมปครับผม นะครับเดี๋ยวเราไปไปอีกแมปหนึ่ง ก็คือไปที่ประตูมิตินะครับ ไปนอกบ้านแล้วไปที่อีกแมปก็จะเจอ พวกศัตรูต่างๆครับจะเป็น เอ่อเป็นมนุษย์เป็นคนที่ออนไลน์ด้วยกันเองก็ได้ครับหรือจะเป็นพวกเอ่อพวกไก่พันธุ์อะไรพวกนี้ นะครับก็ไปกิน กินวูดนะครับผมกดเร่งฟ้าผ่าก็จะลดไปยี่สิบ นะครับเข้าเกมเราสักครู่ครับ ครับก็มาแล้วครับผมก็คือเป็นแผนที่ใหม่ครับเดี๋ยวเราก็ไปก็คือไปหาของครับ ไปหาของกันครับผมตามมาดูกันครับ หยิบอาวุธคู่ใจก่อนตอนนี้ผมได้เป็นขวานครับขวานเหล็ก ก็ขวานอลูมิเนียมก็จะทนทานกว่าขวานไม้ครับ สังเกตขีดล่างๆสีเขียวครับมันจะเป็นถ้าเสื่อมสภาพไปก็จะเป็นสีส้มครับใกล้ใกล้พัง อันนี้สีเขียวคือความใหม่อยู่ยังไม่ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปหาของครับดูแผนที่เป็นหลักครับผมแล้วก็ไปหาตามบ้านสิ่งของอะไรลักษณะนี้ครับผมแมปก็จะมีหลายแมปอยู่ นะครับเดี๋ยวตามไปไปดูกันครับผม จะได้อะไรเพิ่มไหม นะครับเจอบ้านข้างหน้าแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ระหว่างทางก็ขอเก็บสมุนไพรไปเรื่อยดูสมุนไพรอันนี้น้ำครับเป็นน้ำ เป็นแหล่งน้ำไม่น่ามันเก็บไม่ได้ครับแหล่งน้ำนี้ กรอกน้ำไม่ได้ <laughs> ถ้ากรอกได้ก็คงดีครับไม่ต้อง ก็คือจะได้มีน้ำกินตลอด อันนี้ต้องหาเอาครับไม่น้ำมันเก็บข้างทางไม่ได้ ถ้าเกมน่าจะทำแบบเก็บน้ำตามแหล่งน้ำอะไรต่างๆนี้ได้ก็จะง่ายเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมไปครับ ไปดูที่บ้านครับในบ้าน น่าจะมีพวกไก่พันธุ์หรือเปล่า ต้องระวังครับเดี๋ยวมาข้างหลังเราไม่เห็นอีก ไปครับเข้าไปดูเลยเข้าตามกันมาครับ นั่นครับเห็นไหมครับอยู่ในบ้านครับตัวกลายพันธุ์ ป้าบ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  ป้าบป้าบ เวลาฟันต้องฉากออกมาหน่อยมันเจอมันข่วนนี่ครับได้ผ้ามาแล้วครับ ผ้านี้ก็ไว้เป็นองค์ประกอบในการทำทำแผล ก็เก็บไว้ครับมีประโยชน์อันนี้เดี๋ยวเปิดเก๊ะดูครับมีอะไรบ้าง เนี่ยครับมีเข็มได้มีตะปูครับเก็บไว้ เก็บทุกอย่างครับยกเว้นขยะ เนี่ยครับจะมีขยะอยู่ด้วยไม่เอาครับเอาแค่เป็นด้ายเข็มพอ ตามหาไปเรื่อยครับ หาสิ่งของใหม่ๆครับเพื่อจะมาประกอบเป็นชิ้นส่วนต่างๆ ตาม เอ่อ ตามที่โปรแกรม ตามที่เกมเขาแจ้งมาลักษณะนั้น นะครับไม่มีครับเสร็จแล้วก็ไปบ้านต่อไปครับไปหา เห็นแวบๆน่าจะมีกลายพันธุ์อยู่ข้างหน้าครับ นะครับอ๋อไม่กวางครับ ไม่น่าจะตามทันครับ มันไปนู่นละ เดี๋ยวขึ้นไปขึ้นได้ไหม ปึ๊บ อ่าขึ้นได้ครับ มันไปไหนแล้วหาไม่เจอแล้วครับ อันนี้ล่าสัตว์เพื่อจะมาทำเป็นอาหารครับผม ถ้าเห็นไปก็จัดการ หายไปแล้วครับหาไม่เจอ คลาดสายตาไม่ได้อันนี้อะไรกระต่ายป่ะครับ ไม่แน่ใจ น่าเจอหมูครับอ้าวจะจะล่ากระต่ายไปเจอหมูอ่าปล่อยกระต่ายไปเอาชิ้นใหญ่กว่าครับเอาเนื้อกระดูกทิ้งไว้ครับกระดูกไม่เอา ตอนนี้ยังไม่จำเป็นมาแล้วครับ หมูครับหมูหมูป่าป้าบ หมูป่านี่ใช้ขวานต้อง ฟันต่ำๆเลยครับฟันสูงไม่โดนครับมันเตี้ยเนี่ยโดนแล้วครับหมูอ้าว โดนไปสองจึกแล้วผม มาตอนไหนไม่รู้ เก็บครับผม สังเกตส้มๆครับ เราต้องหาอะไรรักษาต้องกินก่อนครับจะได้หายไปเนี่ยครับ อันนี้กินเบอร์รี่ครับประทังเขามาช่วยในการน้ำ น้ำและความหิวครับ น้ำคือสีฟ้าเนี่ยครับ ความหิวคือสีเหลือง สีเขียวเป็นเลือดครับผม เข้ามาในบ้านก็หาของหาของครับผม อันนี้เป็นเมล็ดพืชครับ เอาไว้ปลูกแต่ผมยังไม่ได้ปลูกนะผมทำ ยังไม่ถึงภารกิจขั้นนั้น ค่อยๆไต่แรงไปครับเดี๋ยวก็ต้องมีก็ต้องปลูก หาของก่อนครับผมหาของเพิ่ม อันนี้เปิดได้ครับ อันนี้เป็นผลไม้ครับ น่าจะเป็นหมูมาแล้วครับ หมูฟันป้าบป้าบป้าบต้องฟันต่ำๆ หมูมาก็อย่างน้อยก็ได้เนื้อครับผม เนื้อกระดูกมาแน่นอน เนื้อกระดูกหนังสัตว์ หนังสัตว์นี่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร เพราะว่ามันก็ให้มาทุกครั้งครับผม มีได้มีตลอด นี่สไปซ์ครับ สไปซ์กินได้ครับ เก็บไว้ ในการเพิ่มน้ำครับ นี่ครับ สไปซ์เก็บ นะครับ น้ำจะลดเยอะครับ เพราะว่า คนเราก็ต้องการน้ำอยู่แล้วครับ น้ำจะ จะค่อยๆลดต่ำไปเรื่อยๆ น้ำจำเป็นที่สุดครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปหาสมุนไพรกันต่อครับ เก็บ สมุนไพรพวกเห็ดพวกนี้ยังก็ยังไม่มีครับ ก็เก็บไปตามทางเรื่อยๆ แต่เราสำคัญก็คือว่าเราไปหาตามบ้านไปหาสิ่งของเพิ่มเติมครับผม สมุนไพรเราก็ตามทางเราก็เก็บได้ครับ มันมีประโยชน์หมดครับผม เนี่ยครับ อันนี้เป็นผลไม้ ผลไม้เน่าครับ แต่ว่าก็มี ทำให้หายหิวได้ก็เก็บกินได้ครับ แต่ก็จะมีข้อเสียเหมือนกัน ดูข้อเสียตรงด้านล่างเนี่ยครับ มีอยู่ด้านล่างจะมีลบ เห็นไหมครับ เป็นพิษอะไรอย่างลักษณะนั้น แต่ถ้าบวกลบ ให้ความหายความหิวเยอะกว่าก็กินแล้วไม่มีไม่เป็นไร อันไหนไม่มีประโยชน์ก็ทิ้งไปครับผม เพื่อจะเคลียร์พื้นที่ในการเก็บ นะครับ ดูแผนที่เป็นหลักแล้วก็เราก็จะไปตามบ้าน หาบ้านหาเพราะบ้านจะมีสิ่งของต่างๆครับ สิ่งของเหลือใช้สิ่งของที่มีประโยชน์ อันนี้ก็เปิดดูครับ อันนี้ก็จะมีเชือกเห็นไหมครับ มีเชือกแล้วก็ขยะไม่เอาครับ ปล่อยไว้ นะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ เก็บ ก็ไปตามของ ดูแผนที่ด้านขวา แล้วก็เปิด ลักษณะนั้นนี่เป็นเชือกได้มาครับ ก็เก็บไว้ เก็บไว้ ทุกอย่างก็ใช้ใช้ประโยชน์ได้หมดครับผม เพื่อจะผ่านขึ้นเลเวลครับ ปรับเลเวล ปรับ rank ตอนนี้ผมก็อยู่ rank เก้า เลเวลเก้าครับ ไปก็ไปตามทางครับ ก็ไปดูไปหาบ้านครับ ดูมาแล้วครับ มีกวางครับ กวาง ก็ฆ่ากวางฆ่าก็จะเอามาเอาทำเอาเนื้อมาทำอาหารครับผม ก็ตามไปก่อนครับ ทันไหม ทันไหม วิ่งก็ตามทันครับป้าบ ยังครับ ยัง ทันไหม อึ๊บ อึ๊บ ป้าบ เรียบร้อยครับ กลับมาเก็บเนื้อ เพื่อไปนำเป็นเป็นอาหาร เนี่ยครับ ได้เนื้อได้กระดูกได้หนังครับ หนังเสื้อครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ